อธิษฐานธรรม ก็คือธรรม ที่พวกเราทั้งหลายนั้น ควรที่จะพยายาม เอามาตั้ง ไว้ในใจ 1. ปัญญา 2. สัจจะ 3. จาคะ 4. อุปสมะ ธรรมทั้งสี่อย่างนี้ ถ้าใครก็แล้วแต่ สามารถ เอามาตั้งไว้ ภายในจิตภายในใจ ของตัวเองได้ จะทำให้เกิดมรรค เกิดผล ทำให้พวกเรานั้น มีจิตใจที่ เจริญขึ้น ปัญญาคืออะไร ปัญญาก็คือความรอบรู้ ในสิ่งที่ควรรู้ ให้เกิดแก่ตน หรือตัวเราเอง ทั้งทางโลกและทางธรรม และปัญญานั้น ก็รู้จักการไข้ควรพิจารณาไต่ตอง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี และอะไรเป็นสิ่งที่ชั่ว ถ้าอะไรเป็นสิ่งที่ดีก็เอาปัญญา เข้าไปไข้ควรพิจารณาและไต่ตอง ในสิ่งเหล่านั้น พิจารณาถึงความเป็นจริงในโลกนี้ ว่าบุคคลเหล่านั้น ต้องตกอยู่ในทุกข์ เพราะอะไร เพราะเรารู้ไม่เท่าทันกิเลส สติ ยังไม่เกิด ปัญญาก็เลยไม่เกิด แต่ถ้าปัญญาเราเกิดแล้ว เราก็สามารถ ที่จะหนีออกจากความทุกข์ได้ เพราะปัญญานั้นเกิดขึ้นจากการสงบระงับ เมื่อการสงบระงับเกิดขึ้น ปัญญาก็จะเกิดขึ้นรอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายทั้งปวง หยิบเอามาพิจารณาให้เกิดเป็นปัญญา 2. สัจจะ สัจจะคือความจริงใจ ความจริงใจคือความซื่อสัตย์ มีวาจาจริง ได้แก่พูดจริง และจริงกาย ได้แก่การกระทำจริง เพื่อให้ได้จริงตามที่ตัวเราเองนั้น ได้ประพฤติปฏิบัติ โดยมีสัจจะวาจากับตัวเอง ว่าเราจะทำดีวันละเท่าไหร่ ให้เราพิจารณายึดเอาสัจจะเป็นความจริง ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราให้ได้ จาคะ จาคะก็คือการสละกิเลส โลภโกรธหลงอะไรก็แล้วแต่ ที่มันมีอยู่ภายในจิตภายในใจของเรา จาคะไม่ใช่บริจาคด้วยทานอย่างเดียว แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วจาคะก็คือการสละกิเลสอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ของเรา หรือเป็นกิเลสแก่ตัวเราเอง สิ่งไหนที่เป็นกิเลสก็ขอให้เรานั้น สละมันออกไป อย่าเอาไว้ภายในจิตภายในใจ สี่อุปสมะ คือความสงบ จากสิ่งที่เป็นข้าศึก แก่ความสงบได้แก่กิเลสและนิวรณ์ เพื่อให้จิตใจของเราสงบจริง สภาวะอันเป็นที่สงบนั้น ที่พวกเราต้องการ ที่เรียกว่าพระนิพพาน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงประพฤติปฏิบัติ ในอธิฐานธรรมนี้ เอามาตั้งไว้ภายในจิตภายในใจของเรา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในจิตในใจของพวกเราทุกคน